มาดูครับบินเข้าไปดวงจันทร์ครับแล้วก็ตบครับเพื่อนๆลองดูความขวาครับดูดิ พอเพื่อนๆกดลิงก์โหลดด้านล่างของเรานะครับผมมันก็จะพามาในตัวแอปพลิเคชันในการโหลดนะ ซึ่งอย่างที่บอกไปเลยนะครับผมลิงก์โหลดด้านล่างของเราเป็นเพียงแค่ตัวแอปพลิเคชันของเกมนะครับผมไม่ใช่ตัวเกมโดยตรงนะ เราเลยต้องทำการโหลดก่อนนั่นเองนะครับผมเพื่อจะทำให้เราสามารถเลือกเกมต่างๆ ภายในตัวแอปพลิเคชันได้ มีทั้งนารูโตะ ดาบพิฆาตอสูร ดิจิมอน วันพีซ บีท จูจูสึไคเซน วันพันแมน คือมีเกมหลากหลายมากๆนั่นเองนะครับผม ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมนะฮะไปกดลิงก์โหลดด้านล่างของเราได้นะครับผม บอกเลยว่าแอปพลิเคชันนี้มีคูปองที่สามารถแลกเงินสดได้จริงๆนะครับผมทำให้พวกสายฟรีเนี่ยสามารถจำลองเป็นสายเติมได้ด้วยนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าฟินแน่นอนละกันนะครับผม ซึ่งอย่างเช่นนะฮะผมอยากเลือกเล่นโปเกมอนนะครับผมก็สามารถกดดูได้ว่าเกมนี้มีกี่ภาษา เกมนี้มีแจกคูปองอะไรบ้าง และเกมนี้มีแจกรหัสโค้ดอะไรบ้างนั่นเองนะฮะเพียงแค่เพื่อนๆกดติดตั้งนะครับผมและล็อกอินเพียงใช้แค่อีเมลของเพื่อนก็สามารถเล่นเกมของ X7 Game ได้แล้วนะครับผมแค่นั้นเลยอย่างง่ายสะดวกสบายจริงๆ กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Demon Slayer กับผมคนดีคนเดิมนะทุกคนนะ ซึ่งวันนี้นะครับผมมีทีมครบแล้วแหละนะฮะแต่ตัวละครใหม่ที่เข้ามาเราก็ต้องสะสมนิดนึงนะครับผมอาจจะไม่ได้ปั้นแบบ4ดาวลุงนะครับผมจะปั้นเฉพาะตัวละครที่ผมจะเล่นนะซึ่งตัวละครเนี้ยมันไม่เท่เอาซะเลยอ่ะมันเหมือนงูที่โดนติดเชื้ออะไรสักอย่างนะครับผม <laughs> มันดูไม่เท่นะทุกคนนะ ซึ่งตัวละครเขานะผมก็เป็นในเรื่องของโอบาไนนะครับผมในร่างของอสูรด้วย ซึ่งแบบโคตรเท่อยู่นะ แต่มันก็แอบดูแปลกๆว่ะ คือหน้ามันอะเท่นะ แต่ตัวมันผมไม่ชอบร่างนี้เท่าไหร่ ผมอยากให้มันยืนสองขานะครับ ผมไม่ค่อยถูกจับตรงนี้เท่าไหร่นะฮะ เอาง่ายๆครับ เพราะว่ากลัว <laughs> เป็นคนกลัวงูนั่นเองนะครับผม โอเค แต่บางคนถ้าชอบงูอาจจะชอบเขาก็ได้ โอเคไหมความคิดเห็นเราไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับผม เราก็อาจจะลองคอมเมนต์กันได้ ซึ่งเราก็อย่างที่บอกไปเราอาจจะไม่ได้สุ่มสุดนะครับ ก็ประเดิมไปก่อนเลย1ทีแรกนะครับผม อ่ะออกหน่อยละกันนะ เพราะว่าไม่อยากจะเสียเพชรเยอะแยะนะครับผมเพื่อเธออะไรทำนองนั้น ขออนุญาตเก็บเป็นคอลเลกชันหน่อย ประดับ ID ไอเดออะไรทำนองนั้นนะฮะ มา ออกมาหน่อยก็ถือว่าโอเคนะ มาหน่อยก็โอเคนะ ร่างนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะไม่มีในอนิเมะปะทุกคน น่าจะไม่มีไหมหรือผมพลาดตอนไหนไปวะ <laughs> ดูดิมันเป็นธาตุอสูรด้วยนะทุกคนนะ น่าจะไม่มีแหละนะครับผม ทางเกมน่าจะแบบประยุกต์เอาเองนั่นเองนะครับผม โอเค ไปครับ อย่างที่บอกไปอาจจะไม่ได้จัดเยอะ อาจจะไม่ได้หวังมาก <laughs> แต่ก็ขอหวังหน่อย ขอที่แบบไม่เกลือเกินไปแล้วกันนะ ใจดีกับเราหน่อย ผมอาจจะปั้นแบบมาระดับหนึ่งนะครับ เพื่อรีวิวให้เพื่อนๆดูเนาะ เพราะถ้าปั้นอ่อนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้โชว์เลยก็ได้ครับ เพราะขนาดตัว SP แม่ง3ดาวรุ้งแม่งยังไม่ไหวเลยนะฮะ ตอนนี้ทุกวันนี้เนี่ย โอ้โห โคคุชิโบนี่แบบตีเหมือนขนมใส่เขาอะทุกคนแบบเอาไม้จิ้มฟันไปแหย่ คือ damage เบามากฮะ เหลือจะเชื่อจริงๆนะ โอเคผมตอนนี้ก็ใกล้สู่ 300 การันตีเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม โอเคเข้าสู่ 300 แล้วตอนนี้ได้มา 50 เศษก็ถือว่ากลางๆนะ ซึ่งถ้าอยากจะดวงดีก็ต้อง 600 เศษได้ 1 ตัวถือว่าคุ้ม มา เราจะไปดูกันที่ 600 เลยแล้วกันว่ามันจะเกลือหรือมันจะไม่เกลือ เอ้ย 6 เศษว่ะนี่ถือว่าคุ้มนะ อย่างน้อยถ้าออกมา 1 ตัวไอ้ 1 เศษเนี่ยถือว่าคุ้มอยู่แล้วแหละ อุ้ยนี่ 8 เศษ อันนี้มากที่สุดที่ผมเคยสุ่มแล้วนะเนี่ย โอ้โห สมแล้วที่เป็นตัวละครที่เราไม่อยากจะได้นะฮะ มันต้องแบบนี้ มันต้องอย่างนี้เพื่อน ไปครับ ซึ่งเพื่อนๆลองคอมเมนต์หน่อยละกันนะครับ เพื่อนๆสุ่มกี่ทีถึงได้ 100 เศษ โดยที่ไม่รับเศษด้านซ้ายนะ ผมอยากรู้เฉพาะแค่สุ่มอย่างเดียว ผมจะได้แบบว่ามีหน่อยว่าแบบ เอ้ย คุ้มไม่คุ้มนะทุกคนนะ แต่ถ้าผมสำหรับผมอะถ้าก่อน 600 ได้ 1 ตัวถือว่าคุ้มนะ เอาตรงๆสำหรับผมนะ เนี่ย คือยังไม่ถึงเลย <laughs> ยังไม่ถึง100เศษเลย จะบ้า อุ้ยนี่ 5 เศษถือว่าเยอะอยู่ โอเค ตอนนี้ 91 เศษครับ มาเยอะอยู่ 92 เศษครับ โอเค 94 ฮะ 97 แล้วว่ะ โอเค ใบสุดท้ายปึ๊บ โอ้โห ไม่มาครับ ยังไม่มา มาเลยไหมล่ะ โอ้โห เหมือนเกมมันล็อกอะทุกคนดูดิ โอเค ไม่ล็อกครับผม 100 เศษ ตอนนี้ได้มา 570 ก็ปกติครับผม อันนี้สำหรับผมถือว่าปกตินะ ไม่แย่ แล้วก็ไม่โหดร้ายเกินไป โอเค กดไปรัวๆก่อนแล้วกันนะฮะ น่าจะเอาสัก 1,000 ใบไหม หรือ 1,500 ใบดี ขออนุญาตสุ่มไปก่อน ซึ่งการรีวิวเดี๋ยวผมไปดูให้ตอนท้ายคลิปแล้วกัน เดี๋ยวไปดูแอนิเมชันอะไรต่างๆเขาหน่อยละกันนะฮะ ว่ามันจะเท่แล้วมันจะสวยแล้วมันจะงามแค่ไหนนะทุกคนนะ โอเค มาเดินไปกันก่อน อย่างที่บอกไปขอ1,000ใบก่อน ถ้าแบบ1,000ใบแล้วแบบอีกนิดนึงใกล้ได้นะผมไป 1,500 ให้เลย แต่ถ้าออกเร็วผมก็ไม่ไปนะ <laughs> ถ้าออกไวผมก็ขออนุญาตไม่ไปละกันนะจ๊ะ มาหน่อยเพื่อน มาหน่อยคนกันเองเว้ยเกม โอ้ย เหลือจะเชื่อจริงๆ จะ 800 แล้วครับผม 800 ใบได้มาทั้งหมด 140 เศษ อันนี้ถือว่าโอเคนะ ไม่แย่ครับ อันนี้ถือว่าผมถือว่าไม่แย่ครับ กระตุกเล็กน้อยขออภัยด้วย ช่วงดึกเน็ตมักมันจะอ่อนแอเสมอ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันนะฮะ โอ้โห เหลือจะเชื่อจริงๆ มาหน่อยเพื่อน จะเข้าสู่แล้วนะ ตอนนี้จะเข้าสู่ 900 แล้ว มาหน่อยเถอะ โอเค 1 เศษครับ อย่างน้อยมันก็มา1อ่ะ อย่างน้อยมันก็มา1อ่ะ โอเค ไม่มาก็อย่ามา ตอนนี้ อุ๊ย พูดเล่น พูดเล่นเพื่อน มาเหอะ โอ้โห 3 ทีติดไปได้ไง โอเค โอ้ย 3 ทีสิทธิ์ที่ไม่ได้อะไรเลย โอ้ เหลือเชื่อจริงๆ มาครับ ใกล้สู่ความเป็นจริงแล้ว จะเข้าสู่ 1,000 ใบแล้วครับผม เดี๋ยวค่า 1,000 ใบเราพาไปดูในเรื่องของ skill หน่อยละกันนะครับ ว่ามันเท่แค่ไหนละกันเนาะ โอเค 1,000 ใบได้มาทั้งหมด 164 เศษ โอ้โห ก็แอบนิดนึงนะทุกคนนะครับผมถือว่าแอบน้อยนิดนึงนะ ถือว่าน้อยหน่อย เพราะว่าถ้า1,200ก็ต้องได้ประมาณสัก1-200 เศษได้นะฮะ แต่ก็ถือว่าเยอะแหละถ้าพูดตามตรงอ่ะ อย่าโลภเลย ตอนนี้อย่าโลภเลย ดีกว่าไม่ได้หรอวะ <laughs> ดีกว่าไม่ได้หรอวะ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ cutscene กันหน่อยดีกว่าครับผมว่ามันจะเท่จริงหรือเปล่าครับ มาครับผมเริ่มเกมมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เริ่มมาเป็นการโจมตีใส่เป้าหมายนะครับผมแล้วก็มีเหมือนใบ skill ด้วยนะครับผมแล้วก็มีเรื่องการแจก debuff นะอุ้ยแล้วผมชอบนี่มากเลยอ่ะทุกคนดูดิ มีอาณาเขตด้วยครับผมกลางอาณาเขตนะ เท่จัดอ่ะ เย้เค ได้เท่อยู่นะ อยากหรือว่าจะเอามาในทีมดีวะทุกคน skill ประมาณนี้เลยครับผมเป็นการบินขึ้นไปแล้วก็ตบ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 ไปหนึ่งตัวละครนะครับผมเป้าเดี่ยวนะ อันนี้เป้าเดี่ยวนะเป้าเดี่ยวเป้าเดี่ยว ไม่รู้ damage แรงมากขนาดไหนนะจ๊ะ โอเค แต่ชอบกลางอาณาเขตมากเลยอะเอ้ยตัวละครเขาผมเพิ่งสังเกตนะว่าตัวละครเขาไม่มีในเรื่องของเกรดสีม่วงๆนะครับผม น่าจะเป็นตัวแรกเลยปะที่ไม่มีเกรดม่วง หรือว่าเกรดม่วงคือเริ่มมาเราใช้ได้เลยวะ อันนี้ถือว่าดีนะใช้ได้เลยจริงๆอะ เนี่ยทุกคนดู เรื่องของ attack นะครับเพิ่มพลังโจมตีครับ มีเครื่องหมายความเร็ว 50% มีดูดเลือดด้วยนะครับผม ก็ถือว่าได้อยู่นะ ก็ถือว่าได้อยู่ครับ ก็ถือว่าได้อยู่ ไม่แย่มาก ไม่แย่มากครับ โจมตีธรรมดาประมาณนี้แล้วกันนะครับผม เหมือนจะมีในเรื่องของพิษด้วยที่แบบโดนตัวละครข้างๆเคียงนะครับผม ประมาณนี้ แล้วก็ยังไงต่อครับ มาหน่อยสิเพื่อน โชว์เข้าไปหน่อยว่าเป็นยังไงฮะ โชว์เข้าไป บึบบึบกระโดดไปหนึ่งทีครับ เห็นไหม แล้วก็มีใบถึง 5 ตัวละครเลยทีเดียวเชียร์ เดี๋ยวผมขออนุญาตดู cutscene อีกหนึ่งรอบแบบ slow motion นะกันนะครับผมแบบคูณ1โอเค เป้าหมายโจมตีใส่เรามาก่อนนะครับ ถ้าแต่ถือว่าเยอะอยู่นะ ถ้าแต่ถือว่าได้เยอะเลย โอเค มาครับ เป็นการที่ปุ๊บตวัดไปขึ้นดวงจันทร์นะครับผม แล้วก็ปุ๊บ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 โอ้โห สีโทนสวย อุ้ย โอ้โห ผมรู้เลย อารมณ์คล้ายๆกับไอ้นี่เลยทุกคน ตัวละครชิโนบุครับ ที่แบบตีแรงตาม stat debuff อันนี้ผมจำได้เลย ชิโนบุร่างตัวละคร ผมจำไม่ได้ว่าร่างอะไรวะ แต่เป็นร่าง SSR แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ น่าจะจำไม่ผิดอะถือว่าโอเคนะ ตัวละครตัวนี้ ตีแรงตาม debuff ครับ แล้วก็มีดูดเลือดด้วย แต่ผมรู้สึกว่าชิโนบุร่างนั้นอ่ะ มันตีหมู่ไง มัน damage แรงแบบ stat ซ้อนทับแบบเวอร์มาก แต่ละครตัวนี้เหมือนจะเป็นตีเดี่ยวแบบจับตายหนึ่งตัวละครครับ น่าจะเป็นจับตายหนึ่งตัวละครครับ เป็นการที่ทรงอยู่ตลอดไป อ๋อ โถสีแดงผมนึกว่าเป็น debuff นะที่ไหนเป็น buff ของตัวเองนะครับผม มันน่าจะเป็นของเขาแหละ เพราะว่าตอนเล่นปกติมันไม่มีนะฮะ แล้วก็จะมีการลด def เป้าหมายลดพลังโจมตีเป้าหมายสูงสุด 20 stat นะ อย่างที่บอกไปเลยทุกคน เหมือนกับชิโนบุเลย แต่ชิโนบุเป็นพิษใช่ไหม อันนี้เป็น debuff แบบลดเกราะครับ ดูดิ เห็นปะมีเด้งเลือดนะครับผม มีทำ damage นะ ชัดเลย ใช่เลยอ่ะ <laughs> ใช่เลยครับ ตีเป้าเดี่ยวนะครับ เดี๋ยวดู ยิ่ง late game มันยิ่ง damage แบบซ้อนทับเยอะนะครับ เดี๋ยวรอดูครับ มา ดูครับ บินเข้าไปดวงจันทร์ครับ แล้วก็ตบครับ เพื่อนๆลองดูความขวาครับ ดูดิ stat เยอะมากครับ หลาย damage มาก แล้วก็เหมือนมี skill เมื่อกี้มีโล่เล็กน้อยด้วยนะทุกคนนะ แล้วก็แจก debuff อันนี้ให้กับเป้าหมายครับ ไม่สามารถใช้ skill ได้ 4 turn และไม่สามารถถูกขจัดได้ โอ้โห น่าสนใจว่ะ หรือว่าจะเอาดีวะ เฮ้ยอันนี้ผมรู้สึกว่ามันโอเคมากเลยนะ แม้รูปลักษณ์มันไม่ค่อยโดนใจผมเท่าไหร่อ่ะ แต่ มันเก่งแต่ผมว่ามันโอเคเลย มันไม่แย่มาก มันไม่ถึงกับเลวร้าย แต่ติดอย่างเดียวมันเป็นเป้าเดี่ยวไปหน่อย ไม่รู้ว่าถ้าตัวเขาโดนใบ้ก่อน หรือว่าโดนการสถานะโดน CC ก่อนที่แบบทำให้ตัวเองใช้ skill ไม่ได้เนี่ย อาจจะไร้ประโยชน์ไปเลยหรือเปล่าครับ เพราะว่ามันจับตายไงหนึ่งตัวละครครับ ตัวละคร damage หมู่ต่อให้มันโดน CC ใช่ไหมแต่ถ้าหลุดออกมาได้เมื่อไหร่อ่ะมันก็โดนหมู่ไงแต่นี่มันโดนเดี่ยวครับ ไม่รู้จะเปลี่ยนแปลงเกมได้มากน้อยแค่ไหนครับ งั้นก็เอาไปสัก 500 ใบให้แก เอา 800 ไปเลย เป็น 1,600 ให้แกเลย เพื่อแกอะ เผื่อในอนาคตได้ใช้จะได้ตามหาน้อยลงนั่นเองนะจ๊ะ โอเค ไม่แย่ไม่แย่ เพราะ skill น่าสนใจเลยนะครับผม วิธีการดองตั๋วของผมอะถ้าผมได้ของมาฟรีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจบแพ็คตอนไหนใช่ไหมผมก็จะดองตั๋วเอา แล้วก็ได้รับคูปองใน login ช่วงแรกเนี่ยมันจะแจกคูปองเติมเกมนะครับผมแนะนำว่าเพื่อนๆก็ดองไปก่อนก็ได้แล้วค่อยแบบเก็บมาทีเดียวแล้วก็มาแลกในเรื่องของตั๋ว UR นะครับอย่างที่บอกไปเลยว่า UR ตอนนี้เก่งกว่า SP แน่ๆทุกคน ผมเลยรู้สึกว่าเพื่อนๆอ่ะมาสุ่ม UR ดีกว่า SP 100% ครับผมสำหรับผมนะ จากที่ประสบการณ์โดยตรงเลยโคตรเสียดายเลยผมปั้น ID ใหม่เลยคือผมรู้สึกว่า SP มันต่างจริงๆอ่ะขนาด UR ไม่มีดาวอ่ะ5ดาวปกติอ่ะแม่งแรงกว่าตัวละคร SP 2 ดาวลุงอีกนะ ผมเลยเปลี่ยนมาเล่นรหัสนี้ผมเลยแบบปล่อยเลยนะครับผมแล้วก็ดองทุกอย่างเพื่อ UR ตัวเดียว นั่นแหละครับ <laughs> ผมเลยแนะนำนะครับถ้าใครเล่นเกมนี้นะครับที่บอกไปเลยเกมมันแจก 648 หยวนฟรีตั้งแต่เริ่มแล้วก็แจกคูปองเกมรวมถึงกิจกรรมใหม่หมดไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะแจกในเรื่องของคูปอง UR อยู่แล้วนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถรับมาแล้วก็ดองไปเรื่อยๆแบบผมก่อนก็ได้นะแล้วค่อยจัดทีเดียว เพราะว่าตัวละครเกมนี้มันรันเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องกลัวนะผมบอกเลย โอเคใกล้800การันตีแล้วนะครับผมชวนเพื่อนๆคุยแบบไปนานๆแบบเพลินๆเลยนั่นเองนะจ๊ะ ต้องได้ประมาณสัก300เศษน่าจะคุ้มเราอยู่ โอเคจัดไป ไปครับใกล้ละใกล้ถึงความเป็นจริงแล้วครับผม rate drop ถือว่าไม่แย่มากนะสำหรับผมอะดูดิ อันนี้คือได้ประมาณ5เศษขึ้นประมาณ3รอบติดอะครับผมถือว่าดวงดีอยู่นี่ดูดิได้อีกแล้ว885ใบโอ้โห เกือบจะถึงแล้วว่ะ เกือบจะถึงแล้วนะ มันหลอกเราปะวะเนี่ยทุกคนดูดิอีก25เศษทุกคน โอ้โหเกม มันป้ายยาเหรอปะวะผมถามจริงเหอะ มันให้เราสุ่มอะทุกคนดูดิ เกมมันโคตรกวนอะ <laughs> เกมมันกวนไปปะวะ งั้นเอาไปอีกสักไปเอาไปสัก100โลเพราะที่เอา100โลเพราะว่ามันการันตี50 50ก็ได้อีก100 1ตัวพอดีก็ได้เป็น2ตัวนะครับถือว่าคุ้มอยู่ ไม่แย่ไม่แย่ โอเค แม่งถลำลึกไปแล้วตอนนี้ โอเค น่าจะหมดแล้วแหละ โอ้โหเกมมันดูเกมทำกับผม ไปครับผม แม่งเอ้ยเหลือจะเชื่อจริงๆเหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดีนะทุกคนนะโอเค จบได้มาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับโอบาไนประมาณนี้เลยละกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปปั้นก่อนละกันนะฮะแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูละกันนะจ๊ะโอเคซึ่งคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้แหละชอบใจอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปเยอะมากเลยแล้วเจอกันบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.